ฝนกำลังตกพี่น้องเนี่ยพูดนะ ตกตกบ่แห้งดอกตกพอลิ่นๆนี่นะแข้งเปียกอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้ตรงนี้พูดนะ โอ้ยทางน้ำขาน้ำขาในทั้ง ฝ่ายฝนตกลงมาแห้งโอ้ยเขา งามๆเลยมาเลยพี่น้อง โดนแล้วฝนมาตกแห้งก็คือ โอ้ยฝนบรรยากาศฝนกำลังตกพี่น้อง ทั้งบ้านพี่น้องไปไหนฝนตกแล้วบ่ โอ้ย หันทางนี้ก็ ตรงนี้งัวกำลังกินเฟืองอยู่พี่น้อง ยามเช้าเฟืองมันกินแม่คนนี้น้อยๆอืม กำลังกินเฟือง โอ้ยพี่น้อง กำลังกินเฟือง โอ้โห มาจากไหนเอ้ยน้อยๆนี่นะ แซ่บบ่ แซ่บบ่กินเฟืองมันเหรอ มันได้กินหญ้ากินเฟืองซะก่อน โอ้ยมันสิแซ่บเนาะโอ้เรื่องแม่มันเพิ่นก็ได้ โอ้ หันมาทางนี้โอ้เป็นหยังนี่นะทางนี้ก็เต็มปากอยู่พี่น้อง โอ้แซ่บบ่อยหล่าเบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้ย กินเฟือง โอ้ยยำตัวตัวก็สิแซ่บเนาะ อืมกินเข้าไป ฝนก็กำลังตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศเบิ่งนี่แม่มันโอ้ยนี่ก็ได้เบิ่งเขานะพุ่นน่ะ นะกินได้หลาย มีเฟืองซอยเป็นกากอาหารให้มันย่อยพี่น้อง งัวน่ะกินเฟืองนำ จะเป็นกากอาหาร อืม น้ำเนี่ยมันไปเคี่ยวเอื้อง นี่เพิ่นโอ้เป็นหยังทางนี้ก็ได้ แซ่บบ่ทางนี้ก็ได้ อืม โอ้ย ฝนก็กำลังตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา คอกงัว อ้าวพามาชมบรรยากาศฝนตกอีกจักหน่อยพี่น้อง นี่เบิ่งแนวโอ้ย เอาเสาร์นี้พามาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำคอกงัวคือเก่าพี่น้อง